ท่านผู้ชมเด้อ
เห็นกับฉันแล้วเนาะบอกเพิ่นเขียนให้เบิ่งแล้วเนาะ
ครับผม อ้าวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับมาเมืองแนวทางของเจ๊หอยในงวดนี้เดี๋ยวสิถามว่าแนวทางตัวนี้ได้มาแต่ไสมาจังใดแบบใดนะครับให้เจ๊หอยเป็นเชียร์แล้วก่อนอือสามโตหางเดียวสองโตสองหางพี่น้อง สามหางเอา นี่แค่นี้บ่เจ๊ อ่ะนะครับ ถามความเป็นมานะครับเจ๊สำหรับแนวทางไสเป็นจังได
คนที่ลูกก็เหม็น
ได้มาจากใดครับ
ท่านได้เว้าเลยเนี่ย เดี๋ยวมาจากแม่ตะเคียนนั่นล่ะมองค่อยเดียวนั่นล่ะ
แม่ตะเคียนที่ ที่เพิ่นให้มานั่น
แมน
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราเดินทางนะครับมาตามแนวทางของเจ๊หอยนะครับห้าแปดสามนะครับวันนี้มาฮอดมาถึงเลยเด้อนะครับนี่น้องเพียวนะครับผมนะครับน้องเพียว นี่นะครับน้องเพียวนะครับช้างที่ได้ออกข่าวว่ามีคนขโมยหางนะครับใจเห็นเด้อนะครับผมนะครับ มาหาเจ๊หอยพอดีเลยนะครับเจ๊หอยอยู่ว่างพอดีเอ้าเจ๊หอย จุงกระดาจุงกาสวัสดีครับ โอ้ยเป็นจะไดมาจากไหนเอาคือเสียคือใส่เหล็กสิบเก้าเนาะบาทที่นี่ ปริศนาธรรมแต่เนาะบาทที่นี่เนาะ เป็นจังได เอฟ ซี เพิ่นคือจังให้ถามหลายแท้จ่อจันมือเข้ามาแล้ว
ลืมลืมมึงไปเบิ่งอันนั้นก่อนเด้อ
มึงอันไหน
ไปเบิ่งพ่อไปเบิ่งอันเขียนไว้นี่
โอ้อ่ะนะครับท่านผู้ชมเด้อท่านใดเข้ามาแล้วก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งการกดติดตามนะครับตอนนี้แนวทางเจ๊หอยนะครับเจ๊หอยเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดใจติดตามนะครับผมอาจจะลืมเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาตามความฝันนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ อืม เจ๊หอยเปิดร้านค้าเด้อพี่น้องเมื่อกี้อาจจะทายเห็นขวดเหล้าน้อยหนึ่งต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้ช่วงที่รอเจ๊หอยมาน้องเพียว คุณยายเพียวนะครับอืม หมู่บ้านน้ำเมนเป็นหมู่บ้านสร้างเด้อนะครับ มาแล้ว อ่ะนะครับสำหรับแนวทางของเจ๊หอย ก็จะได้สบายดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดียังเป็นทางการนะครับ
เดี๋ยวฉันมาก่อน
นะครับเดี๋ยวให้เจ๊หอยเพิ่นอันนี้ก่อนเด้อครับผมนะครับท่านผู้ชมถ้าได้เข้ามาแล้วก็พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อืม ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะเจ๊หอยเพิ่นเขียนอยู่ ซ้ำนี่บ่เจ๊
เดี๋ยว
ดีนึกว่าจะซ้ำนี่ อ่านะครับท่านผู้ชมเด้อ
แต่ว่าอ่านเห็นนั่นเป็นตัวนี้
เอาเขียนในนี้ได้ก็ได้เจ๊นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับผมนะครับขออนุญาตเท่าความอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับเจ๊หอยท่านให้นะครับผมนะครับในวันที่นี้ไปทำคลิปแรกนะครับให้สามห้าเจ็ดนะครับหลายท่านก็น่าจะได้มีโชคกันนะครับต่อมาโค้งสุดท้ายของเจ๊หอยนะครับเจ๊หอยท่านก็ให้มาในตัวนี้เลยนะครับมีห้าเก้าเจ็ดแล้วก็สาม เก้าเจ็ดนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้องเฮาในงวดที่ผ่านมาเด้อของงวดวันที่สิบหกกันยานี่คือเล่มเก่าใบเดิมนะครับนี่ลายมือตัวนี้เลยนะครับแต่งวดนี้นะครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่เจ๊หอยเพิ่นเขียนใส่กระดาษ ใบนี้ดีกว่าเจ๊ เดี๋ยวจำมือนะครับเด้ออ่านะครับท่านผู้ชมเด้อ
เห็นกับฉันแล้วเนาะบอกเพิ่นเขียนให้เบิ่งแล้วเนาะ
ครับผม อ้าวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับมาเมืองแนวทางของเจ๊หอยในงวดนี้เดี๋ยวสิถามว่าแนวทางตัวนี้ได้มาแต่ไสมาจังใดแบบใดนะครับให้เจ๊หอยเพิ่นเขียนแล้วก่อนอือสามโตหางเดียวสองโตสองหางพี่น้อง สามหางเอา นี่แค่นี้บ่เจ๊ อ่ะนะครับ ถามความเป็นมานะครับเจ๊สำหรับแนวทางไสเป็นจังได
คนที่ลูกบ่แม่น
ได้มาจากใดครับ
ท่านได้เว้าเลยนะ เดี๋ยวมาจากแม่ตะเคียนนั่นล่ะมองเคยไปเอานั่นล่ะ
แม่ตะเคียนที่อืมที่เพิ่นให้มานั่น
แมน
ครับเพิ่นเป็นจังไดความเป็นความมาหลังจากที่เพิ่นให้มาในตัวนี้
เอาอันนั้น กลับไปมือวันพระน่ะแม่นบ่
ครับ
ไปกับไปเห็นแบบนี้ล่ะนี่ก็ไปขอเพิ่นนั่งสมาธิเอา
เห็นอยู่ในแม่ตะเคียนเลยหรือว่าเห็นแบบใดครับ
แมนแมนเห็นแล้วแม่ตะเคียนเลย
ตัวใดครับผมเก้าเจ็ดหกแปดสามตัวขึ้นจะใด
นี่ล่ะพระเด็กตั้งสี่ไว้แล้วก็เลยมาเอา
อื ม
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันตัวเดียวกัน
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเจก็เลยมาจับใส่ให้หนึ่งเก้าห้า
แมน แมน
อ่านะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้เพิ่นอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเพิ่นสิล้างเพิ่นสิบนกับบ่ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นเขียนไว้ใต้
อืม
ชุดนี้มันก็เป็นจังซี่แหละนี่เพิ่นเฮ็ดมานี่ค่ะ
ตามนี้เลย
แม่น
อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับเจ๊หอยนะครับหนึ่งตุลาคมนะครับเจ๊หอยปล่อยมาสามตัวหนึ่งหางนะครับสองตัวนะครับสามหางนะครับในตัวส่วนตัวของเจ๊หอยเนี่ยมีตัวพิเศษตัวอย่างบ่ครับ
แค่นั้นเอา แต่ กับบ่มีมีคือกันหมด
หักเท่ากันหมด
ฮักเท่ากันหมด
โอ้แสดงว่าพี่น้องเด้อครับงวดนี้นะครับผมตัวเลขน้อยหางมากครับเก้าเจ็ดแปดห้าเก้าสามนะครับเป็นตัวเลขที่น่าจับตามองเช่นเดิม
จับเอาจังสี่ก็ได้เจ็ดแปดก็ได้จับมาจังสี่ก็ได้แล้วแต่นะเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เป็นจังสี่
โอ้ที่ โอ้ให้ให้เจ้เขียนตามนี่
แม่นเพิ่นให้ให้เขียนตามนี้แหละเพิ่นว่า
ครับ เฮาสิไปเฮาสิไปซิกแซกก็ได้หมายถึงว่าเก้าห้าแปดเจ็ดจังซี่ก็ได้
แม่น เออแค่นั้น
อ้าวพี่น้องนะครับผมนะครับก็
เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เป็นบักมาจังซี่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงขึ้นที่จังซี่
อืม โอ้เพิ่นให้เพิ่นให้หน้าตั้งแบบนี้
แม่นเพิ่นให้แนวตั้ง
เพิ่นบ่ให้มันโอ้ก็เฮาก็สามารถแยกไปได้ก็คือว่าแยกไปแบบจังซี่ได้อพี่น้องนะครับไปจังซี่
แม่น แม่นแยกเอา นี่แหละ ไปเห็นก็เขียนไว้เลยเขียน
มาจังซี่ ใส่โอ้นี่บ่ที่ว่าเจ๊แจ้งไว้แล้ว
แม่น
อืมอ่านะครับท่านผู้ชมนะครับ
นี่เลขสามหางเห็นไหม
โอ้เลย
มันก็จะตัวเดียวกันนั่นน่ะ
ตัวเดียวกันได้ว่าเจ๊คัดมาให้แล้วพิเศษแล้วในในชุดนี้
แม่ แม่น
นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ
แต่ว่าถ้าเลขสามตัวก็เดียว
เลขสามตัวจัดเอาในตัวนี้
จับเอาน้ำตัวนี้
ตัวใดครับจัดเอาในตัว
จับเอาน้ำนี่
หมายถึงว่าหมายถึงว่าขันเฮาเสียนี่เนาะเขาก็สามารถไปสี่ก็ได้
เออ จับเอาไปได้เออมาจังสี่ตามตัวนี้ก็ได้นี่แปดเก้าเจ็ดนี่ก็ได้เออ
อื มซิกแซกก็สี่ก็ได้ แต่ว่าตรงตรงตัวกับประมาณนี้
แมนแมนแมน
อ่านะครับประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้เด้อพี่น้องนะครับ อ่านะครับเป็นแนวทาง
เก้าหาก็จับได้แม่นบ่เก้าหาขึ้นมานี่แย่งไปนะ
ครับ อืม ก็คือว่าถ้าเลขสามตัวนี่ก็หนึ่งกับเจ็ดกับตัวเดียวกันเนาะ
แมนแมน
แต่ก็บ่บ่อยากเขียนให้เพราะว่าแต่เขียนให้มันก็สิหลายตัว
แมนแต่เขียนให้มันก็หลายตัว
ครับพี่น้องก็ไปจับเอานะครับ
ไปจับเอาแค่นั้น
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็เจ็ดเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าถ้าเป็นสามตัวนะครับก็อยู่ในทีเจได้เลยนะครับผม
แมน แค่นั้นเออ
นะครับท่านผู้ชมนะครับก็มาสรุปแนวทางเนาะนะครับมาสรุปแนวทางนะครับสำหรับเจ๊หอยนะครับในงวดนี้เด้อพี่น้องนะครับนี่นะครับผมท่านผู้ชมเห็นนะครับเจ๊หอยเพิ่นไห้มาแล้วนะครับสามตัวก็คือหนึ่งเก้าห้าแล้วก็ สองตัวมีอยู่สามหางนะครับก็มีก็เอ้าน้องพี่เพียวไงเพียวจับมึงถือบ่นี่ไงเพียวจับมึง ถือบ่ตัวใดถือ ตัวใดถือ เอ้าถือมัดไงเพียวเราว่านะครับมันไงเพียวเราบอกถือมัดว่าสันนะครับพี่น้อง โอ้สำหรับแนวทางวันนี้เด้อพี่น้องนะครับเป็นแนวทางนะครับผมนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ นะครับเจ๊หอยเพิ่นกับมัวแต่ยาขายของอยู่ ฝันตัวแรกก็ฟ้าว่าแดงจึงครึ่งเนี่ย ดีเห็นแดงจึงครึ่ง อ่ะนะครับผม เอฟ ซี ก็โทรมาหลายครับผมจะได้กัน อ่ะนะครับผมล่ำลากันในคลิปนี้นะครับเด้อนะครับเจ๊หอยเพิ่นก็รับโทรศัพท์อยู่นะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรเข้ามาอยู่บ่เศร้านะครับผมนะครับ
ท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับกับตัวเลขแนวทางของเจ๊หอยครับ งวดหนึ่งตุลาสองห้าหกห้าครับเก้าเจ็ดแปดห้าเก้าสาม หนึ่งเก้าห้าสามโตคือหนึ่งเก้าห้าด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้วิเคราะห์ให้ดีก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามาให้กำลังใจครับที่สำคัญก็ต้องขอบคุณเจ๊หอยขอบคุณคนกับสร้างเนาะครับที่เอื้อเฟื้อคลิปวิดีโอนี้มาให้ครับ ขอบคุณครับเอาพี่น้อง เอาไปวิเคราะห์ให้ดีๆเด้อครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับ สำหรับงวดนี้ซื้อตัวใดก็ขอให้ถือเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับโชคดีครับสวัสดีครับ